นึกถึงมวยเก่า นึกถึงมวยโอจี
คู่นี้เป็นคู่สองฝ่ายแดงคือเก่งกล้าชอสามพรานหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์น้ำเงินสันกำแพงออกคุณธรหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์เหมือนกันเพื่อความสนุกในการชมนะครับคุณพัชรีเชิญครับ
สำหรับมุมแดงนะคะ เก่งกล้าชอสัมพราน น้ำหนักที่มาชั่งเมื่อเช้า หนึ่งร้อยสิบเก้า ปอนด์พอดี ชื่อจริงของเก่งกล้าก็คือวิรุธฤทธิ์น้อยค่ะ เป็นชาวจังหวัดอุทัยธานี ชกมวยมาทั้งหมด ห้าสิบสี่ ครั้ง ชนะ เจ็ดสิบ สี่สิบเจ็ด ครั้ง แพ้ หก ครั้ง เสมอ หนึ่ง ครั้ง ครั้งสุดท้ายที่ชกนั้นชนะน็อกยก สาม เดชดำรง ปอเมืองสุรินทร์ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย ปัจจุบันอายุ สิบแปด ปี ผู้จัดการของเก่งกล้า ก็คือวิชิตลูกบางปลาสร้อย หัวหน้าคณะก็คือคุณสุรศักดิ์ฉายาเจริญนะคะสำหรับมุมน้ำเงินสันกำแพงอคุณธรน้ำหนักที่ชั่งมาเช้า หนึ่งร้อยสิบเก้า ปอนด์ครึ่ง ก็เลยต้องลดไปครึ่งปอนด์นะคะ ชื่อจริงก็คืออุทัยตุมายา เป็นชาวจังหวัดอุบลราชธานี ชกมวยมาทั้งหมด สี่สิบสอง ครั้ง ชนะ สามสิบหก ครั้ง แพ้ สอง ครั้ง เสมอ สี่ ครั้ง ครั้งสุดท้ายที่ชกนั้นแพ้ชนะคะแนนยอดเทียนทอง ยุทธการกำธรที่เวทีมวยสยาม ผู้จัดการหัวหน้าคณะก็คือสุชีพคำแก้วค่ะ
กรรมการบนเวทีปิยะเหลงสุดใจนะครับแต่ก้านคอศอกกลับเข่าลอยครับน็อกได้แอนนาตินจ่ายรางวัลให้ หนึ่งหมื่น บาทจระเข้ฟาดหางน็อกได้แอนนาตินจ่าย สามหมื่น นะครับแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะปวดท้องจุกเสียดแน่นและผู้ที่แตกนะครับอย่างสักครู่นี้ก็จะมีค่ารักษาพยาบาลเข็มละห้าร้อยบาทจากแอนตาซิน เบนด้าห้าร้อยครับยาถ่ายพยาธิกล่องสีเหลืองเม็ดเดียวครั้งเดียวมอบเงินสดให้นักชกคู่เอกคนละ สองพัน และ นักมวยที่ชกกันดูเดือดครับ เดี๋ยวที่ก้าบานปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเคล็ดขัดยอกช้ำบวมมอบเงินสดให้คนละ สองพัน ผู้ที่รักกีฬากอล์ฟครับร่วมดนวงสวิงที่สนามกอล์ฟกฤษดานครชัยศรีครับโทรศัพท์ สอง สาม สอง ห้า เก้า สี่ เก้า ติดต่อสอบถามมันและจองกันได้นะครับ กรุงธนคอมเพล็กซ์ศูนย์รวมความบันเทิงย่านฝั่งธนนะครับพบกับตลกวันละกว่าสิบคณะท่านสุภาพบุรุษครับเรียมรถความสนุกที่กรุงธนคอมเพล็กซ์ชั้นสามน้ำมันเครื่องคาเทคเลฟเทคใหม่สำหรับรถมอเตอร์ไซค์ปกป้องนานเต็มพลัง ยาดมเจ้ากุลครับ มีให้เลือกเจ็ดสีดมก็ได้ทาก็ดีนักมวยที่ใช้ศิลปะมวยไทยยอดเยี่ยมอาวุธหมัดเท้าเข่าศอกดีที่สุดในรอบสัปดาห์นะครับ ยาดมท่านเจ้าคุณมอบเงินสด สามพัน บาทครับ ยาดมท่านเจ้าคุณยาดมเจ้าตำรับสำหรับคุณ และถ้าซื้อสีน้ำทีเอโฟร์ซีซั่นทั้งภายในและภายนอก หรือสีรองพื้นปูนใหม่กันด่างขนาดห้าแกลลอนครับรับเสื้อสปอร์ต ที เอ ทันทีครับถึง สามสิบ เมษายน น้ำมันเครื่องมอเตอร์ไซค์ท็อปกันทูซีพลังแรงติดปีกนะครับขอบคุณปุ๋ยตราม้าบินปุ๋ยพลังมาและบ้านอีสานตะวันแดงขอเชิญสาวงามเข้าประกวดเทพีวันแรงงานชิงถ้วย รางวัลและเงินสดกว่า สองหมื่น บาทครับและของรางวัลมากมายสนใจสอบถามและสมัครที่บ้านอีสานตะวันแดงครับ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง สาม สอง ศูนย์ ครับ ยกนี้เป็นเพียงยกแรกครับก็ ถ้อยทีถ้อยสายดูกันก่อนนะครับดูจังหวะจากโคนจะเข้าหรือจะออกกันอย่างไร คุณนกแลครับไปเลาะหลังเวทีนะครับที่ มุมน้ำเงินแล้วก็มุมแดงมาทางด้านเก่งกล้านั้นเป็นนักชกจากอุทัยธานีครับจากห้วยขาแข้งครับ ก็บอกว่าสู้ทุกรูปแบบ ถ้าจะแพ้ชนะนั้นว่ากันถึงฎีกาว่างั้นคือสามศาลเลยนะครับซ้อมมาดีเยี่ยมครับอยู่ที่ค่ายพระอนันต์ชลบุรีส่วนสันกำแพงอคุณธรจากศรีสะเกษนะครับไม่ได้อยู่ทางเหนือนะครับก็เตรียมตัวมาดีเหมือนกัน สำหรับ พี่น้องชาวศรีสะเกษนั้นสันกำแพงบอกช่วยเชียร์หน่อยนะครับหมดยกที่หนึ่ง
ขอเชิญร่วมงานถวายสักการะปิดทองหลวงปู่เอี่ยมเป็นปีที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วก็ทอดผ้าป่าในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง แล้วก็เป็นผ้าป่า สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง กอง กองละ เจ็ดสิบสาม บาท ณ วัดโคนอน แขวงบางหว่า เขตภาษีเจริญกรุงเทพในวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก เมษายนศกนี้นะคะ และเย็นนี้อย่าลืมแวะไปที่วิลล่าคาเฟ่ค่ะ พบกับราชาเพลงลูกทุ่ง สุรชัยสมบัติเจริญ และพรุ่งนี้พบกับร็อกสเดลหนึ่งพฤษภาคมวันแรงงานพบกับดาวมายุรี และที่ เจ อาร์ Plaza ดาวคะนอง แดนเซอร์สาวชาวอังกฤษ มีให้คุณได้สบายใจสบายตาที่ เจ อาร์ Plaza ดาว
ยกที่สองสังเกตง่ายนะครับผิวคล้ำๆคือนักชกฝ่ายน้ำเงินสันกำแพงอคุณธรครับ เป็นฝ่ายเดินตามเข้าไปนี่แหละครับแล้วก็ดักจังหวะเก่งกล้าชอสามพลานโอ้นี่สับศอก ไม่ทราบว่าเห็นทางด้านธนูเพชรตีศอกดีหรือยังไงนะครับ เป็นมวยซ้ายทางด้านนักชกมุมน้ำเงินสันกำแพง ข้อมูลนั้นบอกว่าเป็นนักชกจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับ อายุอานามก็อยู่ในวัยที่จะเติบโตต่อไปสิบแปดปีเท่ากันครับแดงสิบแปดน้ำเงินก็สิบแปด ผมเกลียนทีเดียว ขยับไปวางแข้งซ้ายเข้าไป เป็นมวยซ้ายครับเรียกว่าทั้งหมัดทั้งเท้าผ่านตลอดคือ เป็นมวยซ้ายแล้วก็เป็นมวยฝีมือทั้งคู่เดี๋ยวจะดู ว่าใครจะมีฝีมือได้จัดกว่ากันนะครับ อย่าลืมครับศิษย์เก่าวัดสะเกษ ร่วมงานเสือคืนถ้ำวันนี้ครับเวลา สิบแปดนาฬิกาที่โรงเรียนวัดสะเกษภูเขาทองซื้อบัตรที่หน้างานครับ หมัด เข้ามาเจอแข้งซ้ายเบิ่มเหมือนกัน ในวันนี้ซ้ายกับซ้ายครับใครจะหนักออกกัน ทางด้านเก่งกล้าก็ซ้ายเหมือนกัน สันกำแพงก็ซ้าย หนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ครับน้ำหนักมากขึ้น ทั้งคู่นั้นเป็นมวยฝีไม้ลายมือด้วยทั้งคู่ บนเวทีนะครับ แดงนั้นห้าสิบสี่น้ำเงินสี่สิบสอง สุภาพบุรุษครับไม่ตามเข้าไปซ้ำ ข้อมูลทางฝ่ายน้ำเงินนั้นบอกว่ามีข่าวดีเดี๋ยวเราจะดูนะครับว่าจะดีแค่ไหนต้องเข้าในซะก่อน ล็อกแล้วครับตีไหม พยายามจะ ล็อกคอกดมาตี กรรมการเปียกเล็งสุดใจครับ กล้าตามเข้าไป ยกเป็นยกที่สองปลายยกสองครับ เก่งกล้าตีเข้าไปก่อน สอดรัดใต้ปีกคนละข้าง หมดยกที่สอง ประกาศแล้วครับคนดีศรีสาครประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ครับท่านพักศรีนิเวศประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดสมุทรสาครประกาศมาแล้วนะครับ ปรากฏว่าสาขาการลงทุนทางวัฒนธรรมนั้นได้แก่ นายประจนดุลปาธรวุฒิสมาชิกครับสาขาพัฒนาวัฒนธรรมในระบอบประชาธิปไตยนายวิรัตธรรมแสงสาขาวัฒนธรรมนำการพัฒนานายอัมพรมีเจริญสาขาส่งเสริมวินัยของคนในชาตินางปฐมพรอ่วมถนอมสาขาวิถีครอบครัวและชุมชนไทยนายประกิต สิมิวนิชนะครับ สาขา ส่งเสริมองค์กรชุมชนให้เข้มแข็งนายเสน่ห์ทองสิมาสาขาส่งเสริมสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นางสมฤดีสิริชัยเอกวัฒน์สาขาภาษาไทยครับนางทองอาบฤทธิ์สมบูรณ์สาขาค่านิยมและคุณธรรมนางทองคำธนินทรสาขาแต่งกายแบบไทยนางสาวศรีสุดาประเคนศิรีครับ สาขาเฝ้าระวังทางวัฒนธรรมนายสิรินักดนตรีและสาขาอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมนายสิทธิ์โพจำเริญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็จะทำพิธีมอบนะครับโดยเป็นประธานมอบโล่เกียรติยศคนดีศรีสาคร วันที่ ยี่สิบแปด เมษายนเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่ภัตตาคารนิวรถทิพย์จังหวัดสมุทรสาครก็เรียนเชิญไปเป็นเกียรติโดยทั่วกันนะครับ ยกสามต่อครับ เก่งกล้าเดินเข้าหาเลยทีเดียวเดี๋ยวก็คงจะรู้ครับหมัดซ้ายใครจะแน่กว่ากัน ทางสันกำแพงนั้นขอจังหวะนะครับขอจังหวะสองดัก จะดักได้ผลหรือเปล่า เข้าในประกบตีเข่า ผิวแกค้ำดีจริงๆครับ เข้าประกบใน ไม่ต้องบอกชื่อเสียงเรียงนามครับจำสีผิวเอา ดำคล้ำหรือน้ำเงินครับกรรมการแยกออกไป เผือดกว่า ทางมุมแดงครับเป็นนักชกจากอุทัยธานีอยู่ห้วยขาแข้ง ตามมวยชกมาสับศอกซ้ายเตะซ้ายมาทั้งชุดครับทั้งหมัดทั้งศอกทั้งเท้า ยังไม่มีโอกาสดักครับ สันกำแพงเตะซ้ายเกือบปลายคาง แข้งซ้ายสูงไป ลูกล่างพอฟัดพอเวียงกัน กอดล็อกใน เข่าที่ว่าถนัดยังตีไม่ถนัดครับ เพราะทางฝ่ายแดงเก่งกล้านั้นไม่ยอมครับ ไม่ยอมให้ล็อกตีง่ายๆ พยายามเอาเข่าอัดหน้าท้องไว้ สาวหมัด ตอนนี้สันกำแพงเดินเข้าหาบ้าง เป็นฝ่ายเข้าครับมวยเข่าต้องเข้าในเกาะให้อยู่ครับ มวยเข่าและอยู่ข้างนอกก็คงตีไม่ได้ แหมแข้งซ้ายก็ป้วนเปี้ยนแถวก้านคอนะครับ แต่ต้องระวังเหมือนกันโอ้สับศอกซ้าย ลัดตีได้หรือเปล่าถูกสอดครับโอ้เก่งกล้าก็สอดแล้วตีเข้าไปเหมือนกัน เก่งกล้าใช้เข่าเสียบถูกเวียงล้มลงไป ลูกติดพันต้องระวังครับ ตอนนี้พอคลอดยกแล้วทางด้านเก่งกล้าเป็นฝ่ายเดินเข้าหาบ้าง เจอหมัดชุดหนึ่ง สันกำแพงเวลาเตะแล้วค่อนข้างจะตกกาดตกนะครับ ประกบตีเข้าไปที่ชายโครง หมดยกที่สามครับ นักเรียนพลตำรวจนครบาลรุ่นห้าสิบสามกองร้อยที่สองเชิญนะครับจ่าสิบตำรวจมนัสโนนุชขอเชิญพบปะสังสรรค์ที่ภัตตาคารมังกรหลวงบางนาวันนี้ สิบแปดนาฬิกาครับ และศึกยอดมวยโลก ดับเบิลยู บี เอฟ ครับวันศุกร์สามสิบเมษายน แซมสัน สามเค แบตเตอรี่ป้องกันตำแหน่งกับ ดันแคนมาคูบาเน่ ยกสี่เริ่มต้องลุยแล้วครับ ถ้าขืนไม่ลุยไม่รู้ไปตีเข่ายกไหน สันกำแพงไปเลี้ยงบอกให้ลุยได้เลย ดูว่าจะลุยได้หรือเปล่าครับ นี่พยายามโอ้เจอหมัด มาเจอไปสองหมัดถอย แต่พี่เลี้ยงบอกสั่งให้ลุยนะครับจะลุยหรือเปล่าลุยก็ไปเจอหมัดเจอเท้าก็ไปอีก ลุยได้หรือเปล่า กรรมการแยกออกไป เดินไหมครับต้องเดินพยายามจะเร่งเดินเข้าไป ป่าแต่ทางเก่งกล้าไม่ยอมครับ ไม่ยอมให้เดินเป็นฝ่ายเดินเข้าเอง หักศอกซ้ายเข้าไปที่ใบหน้าเตะซ้ายที่ลำตัว เข่าใน ตีไม่ถนัดครับ เก่งกล้านะตีเล่าศอกค้ำไว้เอง แข้งซ้ายเกือบนะครับ เป็นปลายข้อสักหน่อยหนึ่ง สันกำแพงพยายามใช้ศอก เอาบาทาลูกพักสักทีหนึ่งให้ให้ให้จะยั่วครับ ให้โกรธ โอ้เข้าการคอ มาไม่หนักครับ ครับ จังหวะพอดีครับปลายเท้าเข้าเต็มข้อเหมือนกันแต่ไม่รุนแรงพอ ไม่เหมือนคู่แรกครับมาโดนเข้าไปล่วงทั้งยืน เตะได้ดีเหมือนกันทางด้านของอ้าวศอกสับไปอีก เอาละครับ มีอาวุธเด็ดๆเหมือนกันแต่น้ำหนัก ไม่รุนแรงครับ โดนแล้วทำอะไรเก่งกล้าไม่ได้ ไม่เร่งครับ สันกำแพงไม่เร่งก็ไม่ไปตั้งรับเอาไม่เดิน พี่เลี้ยงรุ่นให้เดิน ขยับ แหมโดนไปทั้ง เท้าทั้งศอกเก่งกล้าก็หยุดไปเหมือนกัน คู่นี้ร้อยสิบเก้าปอนด์นะครับ ล็อก ล็อกแล้วตีไม่ถนัดครับ กรรมการแยกออกไป ยกนี้ยกสี่เข้าไปแล้ว แข้งซ้ายเนี่ยป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนแถวก้านคอนะครับ ว่าแต่ว่าน้ำหนักนั้น ไม่หนักพอครับ ถ้าเตะลึกเข้ามานิดนึงผมว่าลำบากเหมือนกันทางด้านของเก่งกล้า เป็นเพราะจังหวะถอยครับ จังหวะเตะของ สันกำแพงเป็นจังหวะที่ถอยไปเตะ เข้าในตีหมดยกที่สี่ ท่านผู้ชมชมการถ่ายทอดสดศึกเจ้ามวยไทยก่อนชมยกสุดท้ายดูนะครับภาพช้า ดูทางฝ่ายน้ำเงินใช้แข้งพาดก้านคอเก่งกล้าไปหลายครั้งแต่หนักไม่พอครับ ศึกเจ้ามังกรอังคาร ยี่สิบเจ็ด เมษายนนะครับที่ลุมพินีคู่เอกชาตรีสิทธิ์ป๋าฟ้าพบสิทธิ์รักอัศวโยธินศึกเพชรยินดีครับอังคาร สี่ พฤษภาคมคู่เอกศักดิ์ชัยห้องอาหารบัวพบดอกไม้ไฟต่อสิทธิชัยครับ แล้วก็ศึกพระการล้านนาครับศุกร์เจ็ดพฤษภาคมที่เวทีมวยนิคมตลาดกลางจังหวัดลำพูนนะครับคู่เอกสมิงเพชรเจริญพบลมเหนือ นิ่งหน่องวิดีโอ แล้วก็คู่รองจำปาทองเกียรติบดินทร์พบเด่นกมลเกียรติบุษบา อย่าลืมครับคืนนี้พบกับทายาทสุรพลสมบัติเจริญครับสุรชัยสมบัติเจริญที่วิลล่าคาเฟ่นะครับ แล้วก็นั่งชมมวย สบายๆก็ขบเคี้ยวไม่ได้แต่มวย เอ็ม สิบหก ไปด้วยครับมีจำหน่ายทั่วไปทั้งซองละบาทและซองละห้าบาทสะอาดถูกหลักอนามัยครับ เราคัดไม่ได้แต่โมอย่างดีมาให้ท่านได้ขบเคี้ยวกันขณะชมศึกเจ้ามวยไทย ชมยกสุดท้ายครับ พี่เลี้ยงทั้งฝ่ายน้ำเงินทางสันกำแพงเอาคุณทอบอกแล้วเดินเดินให้ได้ถอยทำไมดูที่จะเดินหรือเปล่า ป่าเก่งกล้าไม่ยอมครับ เอาเข่าซ้ายค้ำไว้ พยายามลุกแล้วครับ ยกสุดท้ายสามนาทีสุดท้ายแล้ว สันกำแพงจะทำยังไง สันกำแพงนั้นอยู่ศรีสะเกษนะครับ แล้วก็ทางด้านเก่งกล้านั้นอยู่อุทัยครับ อายุนำยังจะ เติบโตต่อไป ประมาณเพียงเหลืองใจแยกออกไป เก่งกล้าไม่ยอมให้ ทางด้านสันกำแพงเดินเดินเข้าหาซะเอง สันกำแพงทั้งเข่าทั้งศอกทั้งหมัดเตะตัดอีก แหมชุดนี้เจอไปสามขนาน เมินในแข้งซ้ายสองแข้ง เก่งกล้าเข้าไปสาวหมัดครับ ปีกลองนั้นเร่งปลายจังหวะ ยกสุดท้ายปลายยกแล้ว ก็เป็นเครื่องบอกสัญญาณแล้วว่าจะ เตะจะต่อยจะทำแล้วก็รีบทำ พยายามตักตัวคะแนนเข้าไว้ครับจะหมดยกอยู่แล้ว มาทางเก่งกล้านั้นสาวหมัดทั้งซ้ายทั้งขวา สันกำแพงตีเข่า ทั้งคู่นั้นก็สู้กันมาตลอดครับ คู่ต่อไปน้ำหนักเพิ่มขึ้นเป็นหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ครับอาจณรงค์กับชิงชัย มวยหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์เนี่ยแต่ต่อยหนักครับโดนก็ไป ตุบสองตุบก็เลยว่าเคล็ดยอกกันไปทั่วทีเดียว ยังไม่หมดยกยังคงเดินก็เก่งก็สาวหมัดเข้าไปอีก ทางด้านสันกำแพงนั้น ตั้งรับ ยกนี้ไม่มีเตะการคอยเห็นนะครับ อีกประมาณยี่สิบวินาที ยังคงพยายามครับพยายามเดินเบียดเข้าไปไว้ หาจังหวะจะเข้าทำ สันกำแพงก็ยันไว้ครับไม่ เรียกไม่ไม่เต็มเต็มที่ตัวจริงๆก็ ไม่ปะทะด้วย เก่งกล้าตามมาสามหมัด เรียกว่าใช้เวลาคุ้มค่าครับทางด้านมุมแดงเก่งกล้าชอสามพราน หมดยกสุดท้าย รอสักครู่ครับ ทางด้าน สันกำแพงก็มั่นอกมั่นใจมากครับยกสี่ทำได้งามๆ กรรมการรวมคะแนน แล้วก็หันมาชูมือกับฝ่ายน้ำเงินคือสันกำแพงอคุณธรชนะคะแนนเก่งกล้าชอสามพันเมื่อชกกันครบห้ายกครับ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ นึกถึงมวยเก่านึกถึงมวย โอ จี